สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Hasawa ในคลิปนี้ก็มี deck มาขายเช่นเคยครับ ซึ่งวันนี้เป็นตาของ deck Phoenix Nimrod นั่นเอง ก็ขอเริ่มแนะนำการ์ดกันทีละใบก่อนเลยนะครับ ใบแรกเนี่ยเป็น Ghost Spider ครับเป็น drop หนึ่งที่เอามา move การ์ดที่เล่นไปก่อนหน้านะ หลักๆก็จะใช้ Move Human Torch Multiple Man หรือไม่ก็ Phoenix Force นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็น Human Torch นะเป็น drop หนึ่งที่เมื่อย้ายการ์ดนี้เนี่ยพลังต่อสู้จะเพิ่มเป็น สอง เท่า ซึ่งก็เป็น win condition หลักใบหนึ่งได้เลยนะครับ เพราะว่าย้ายไปหลายนาทีก็จะแรงมากเช่นกัน ต่อมาเป็น Carnage ครับ เปิดตัวทำลายการ์ดของคุณในที่พื้นที่นี้นะแล้วก็บวกสองต่อการ์ดหนึ่งใบ หลักๆหน้าที่ของ Carnage เนี่ยจะเอามาทำลาย Human Torch หรือว่า Multiple Man หรือ Nimrod นั่นเองเพื่อให้ Phoenix Force ชุบมาได้นั่นเองครับ ต่อมาเป็น Doctor Strange นะ เปิดตัวนะฮะจะย้ายการ์ดที่มีพลังต่อสู้สูงสุดมาที่นี่ ก็เป็น drop สองที่ใช้ move ได้ดีอีกใบหนึ่งเลยครับผม หลักๆก็ย้าย Multiple Man ที่ได้รับพลังของ Phoenix Force มาได้นะ หรือ Human Torch ก็ได้เช่นกัน ต่อมาก็เป็น Multiple Man ครับ เมื่อย้ายการ์ดใบนี้ไปพื้นที่อื่นเนี่ยจะเพิ่ม Copy หนึ่งใบ ซึ่งถ้าเราได้รับ buff จาก Hulkbuster หรือว่า Shuri หรือว่า Phoenix Force เนี่ย Multiple Man ก็จะเป็น win condition ได้ดีนะครับ เพราะว่าจะมีพลังต่อสู้ที่สูงแล้วก็มีหลายใบนั่นเอง ต่อมาเป็น Venom ครับ เปิดตัวทำลายการ์ดใบอื่นของคุณที่นี่ แล้วก็จะได้พลังต่อสู้จากการ์ดเหล่านั้นนะ ซึ่งก็เป็นการ์ดที่ไว้ทำลาย Nimrod หรือว่า Multiple Man Human Torch ได้ดีอีกเช่นกันครับ ในท้ายเกมก็จะแรงมากถ้าพวกนั้นมีพลังต่อสู้ที่สูงนั่นเอง ต่อมาเป็น Hulkbuster ครับ จะสุ่มรวมการ์ดกับ Hulkbuster นะ ซึ่งการ์ดใบนั้นเนี่ยจะได้บวกห้า power ของ Hulkbuster ไปเลย ซึ่งก็ทำให้เราสามารถได้ Multiple Man ที่มีพลังสูงขึ้นหลายตัวมากขึ้น หรือ Human Torch เนี่ยเมื่อย้ายจะเพิ่มพลังต่อสู้เป็นสองเท่า ก็จะได้เพิ่มอีกเช่นกันนั่นเอง ต่อมาก็เป็น Shuri ครับ เปิดตัวเนี่ยหากลงการ์ดที่นี่ถัดไปเนี่ยจะเพิ่มเป็นสองเท่า ก็จะเอาไว้ combo กับ Phoenix Force ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Nimrod ก็ได้เช่นกันครับ ต่อมาก็เป็น Phoenix Force นะฮะ ชื่อ deck ของเราก็คือจะชุบชีวิตการ์ดที่ถูกทำลายไป แล้วก็รวมเรียวกับ Phoenix Force นะ แล้วก็ย้ายได้ turn ละครั้ง ซึ่งถ้ารวมให้กับ Human Torch หรือ Multiple Man ได้เนี่ย ก็จะแรงมากๆเลยครับผม ต่อมาก็เป็น Nimrod นะครับ เมื่อการ์ดที่ถูกทำลายเนี่ยจะเพิ่ม Copy หนึ่งใบไปพื้นที่อื่นๆ ซึ่งถ้าเราได้ Shuri เนี่ยจะเป็น สิบสอง power แล้วทำลายหนึ่งทีเนี่ยได้สอง power สองตัวเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็แรงมากๆครับผม ต่อมาเป็น Arnim Zola นะหก ไอ พีของเรา เปิดตัวสุ่มทำลายการ์ดของคุณในพื้นที่นี้ แล้วก็เพิ่ม Copy การ์ดที่ทำลายไปพื้นที่อื่นด้วย ก็เป็นการ์ดที่มี condition ได้ดีเช่นกันครับ เมื่อลงไปเนี่ย ถ้าทำลายตัวใหญ่อย่าง Nimrod หรือว่าเป็น Human Torch ได้เนี่ยก็จะแรงเช่นกันครับผม ไปสุดท้ายเป็นอเมริกาชาเวสนะ ก็เอาไว้ให้ห้า turn แรกเนี่ยเราจั่วได้ combo ของเราง่ายขึ้น และ turn ที่หกจั่วได้ชาเวสแน่นอน ไม่ต้องลง top deck นั่นเอง เอาล่ะครับผม ก็ก่อนที่จะไปดู gameplay กันนะครับ ก็รบกวนทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับเมื่อลงไปกดกันแล้วก็ไปดู gameplay กันได้เลย มาครับผม เปิดเกมนี้เปิดพื้นที่แรกเป็น White Hot Room เลยนะ งั้นเรา Human Torch ขวาไปก่อนได้ turn หน้าเรา Ghost Spider ย้ายมาเลย ปั๊มพลังนะครับ เขาเป็น Black Knight อ่า เหมือนจะเป็น deck discard นะครับผม เราดึงมา ส่วนโคนนิ่งครับ โคน Sunspot ขึ้นไป บ้านป้าเมย์ครับผม อืม เล่นเป็น Doctor Strange ได้ครับ เพื่อลากให้ Human Torch มาด้วย แล้วก็ให้ Doctor Strange ไปพื้นที่อื่นได้ด้วยนะ เผื่อเรา top deck เป็นการ์ดอย่าง Carnage Venom ทำลาย Human Torch ได้ มี Phoenix Force ชุบได้ฮะ เขาเป็น Sunspot คู่กับซาบูครับผม White Hot Room เขาจะได้แล้วนะ เราอาจจะต้องยอมแพ้ที่ White Hot Room นะครับ เธอหน้าเราเล่น Phoenix Force ที่ศูนย์โคนิ่งได้ เราจะชุบ Human Torch ตัวใหญ่ได้นั่นเอง แล้วก็จะได้ Human Torch ตัวใหญ่ขึ้นมือได้ด้วยนะ อาจจะเป็น win condition เราในตานี้นะฮะ แม้จะแพ้ White Hot Room ก็ยังสู้ไหว มาดูกัน เขาเป็น Quinjet ครับผม เราก็เล่นไททาเนียนะ ทางซ้าย White Hot Room เขาเต็มแล้ว เอจี้เขาจะเยอะกว่าเรามากครับ แต่เรา Phoenix Force กลางนะ น่าจะแรงกว่าเยอะเลยครับ Human Torch ตัวตัวเราจะใหญ่มาก และดูจากได้เขาเนี่ยมีไททาเนีย Sunspot Black Knight Quinjet เขาไม่น่ามี Killmonger ด้วยซ้ำครับ นี่ครับผม เขาจะเป็น deck She-Hulk Infinaut เหรอ เขาผ่าน turn นี้ครับผม หมายความว่าอะไร หมายความว่าเขาจะมี ยี่สิบ Energy ใช่ไหม จาก Infinaut ก็มี สิบ Energy จาก She-Hulk ด้วย ถ้าถามว่าเรามี play ไหนบ้าง ก็คือย้าย Human Torch ซ้ายแล้วบวกไป ยี่สิบหก แล้วก็เล่นชูริคู่กับ Human Torch ครับ ได้อีก ยี่สิบหก เหมือนกัน เราน่าจะต้องทิ้งตรงกลางนะ น่าจะยากไปครับ ไม่ไหวนะ อ่ะ เป็น play นี้น่าจะแรงมาก เขาไม่น่าสู้ไหว ไปดูกันครับ เล่นมาสี่ใบนะ เป็นเบสทิ้ง Infinaut กับอะไรเอ่ย Ghost Rider ครับ ที่ชุบชีวิต Infinaut เมื่อกี้ Lady Sif ครับ ตัด Ebony Blade พร้อมกับ Quinjet หมายความว่าเราน่าจะสามารถชนะเกมนี้ไปได้ครับผม สูตรคนนิ่งแบกด้วยนะเนี่ย จี จี ครับ
ชัยชนะ
มาต่อกันครับผม กับเกมนี้ location แรกเป็น Oscorp Tower นะ
ไฟมา
เอา Human Torch กลางแล้วกัน เอ็น Ant-Man นะ ไม่ใช่ deck ซูก็ต้องเป็น deck ongoing นะครับ เรามี สาม play เลยคือ Doctor Strange ขวา ลาก Human Torch ไป Carnage ทำลายไปเลย หรือว่า Multiple Man ก็ยังได้ play ไหนคือ play ที่ดีที่สุด ผมชอบ Multiple Man กลางมากกว่า turn หน้าอาจจะ Doctor Strange เฉยๆได้ หรือไม่ก็ Carnage กินทำลาย ถ้าถ้าเรามี drop สี่ turn นี้นะฮะ drop สี่เราเป็นชูริ ผมว่าเราต้องทำลายไปเลยครับ ตอนนี้เลย แล้ว turn หน้าเล่นเป็นชูรินะ หวังว่าให้ top deck เป็น Phoenix Force ไม่ก็ Nimrod ไหม ก็อยากให้ฐานทัพทำลายโมโจเวิลด์ให้เราด้วย ไม่งั้นเราสู้โมโจเวิลด์ยากมากครับ ยากมากจริงๆนะมีคอสโมด้วย อาจจะไม่ไหว โอเคครับ ไม่เป็นไร งั้นเราต้องเล่นตรงกลางกับทางซ้ายเนาะ เป็นชูริมา ชูริซ้ายเท่านั้นเลย วัดกันนะ top deck turn นี้ ได้เป็น Phoenix Force Nimrod อะไรก็ได้ เป็น Phoenix Force ครับ โอเคเลย Phoenix Force เสร็จชุบเราใช้ Ghost Spider ลากมากลางได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Human Torch หรือ Multiple Man ก็ดีหมด แต่เป็น Multiple Man อาจจะดีกว่านะฮะ ในกรณีนี้ เพราะว่าเราอานิมทางขวาไม่ได้ติดคอสโมฮะ ได้มาเป็น Multiple Man นะผม แต่ว่าเยี่ยม Ghost Spider ลากมา Multiple Man สองตัวแล้วฮะ อืม เราเล่นยังไงดี เพย์ปิดเขาเป็นอะไรได้บ้าง มีสเปกตรัม มีออนสล็อตใช่ไหม ถ้าเป็นสเปกตรัมเนี่ย สเปกตรัมกลาง เนมอร์เขาจะเป็นเลนซ้ายดีกว่า ต้องพูดว่าเลนซ้ายเขาจะเป็นสิบหก ตรงกลางเขาจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าเป็นสเปกตรัม เป็นเจ็ดบวกสี่ เป็นสิบเอ็ด สิบหก สิบเจ็ด เราน่าจะชนะนะ ทางซ้ายบวกสิบสาม ตรงกลางเล่นเป็นชาเวสก็พอ ทางขวาเราสู้ไม่ได้ฮะเป็นโมโจเวิลด์นะยากไป อ่ะผมว่าเราชนะได้ มาดูกันฮะ ถ้าเขาเป็น deck ongoing จริงแต่การ์ดเขาน่าจะมีน้อย ไม่น่ามี Shadow King Shang-Chi อะไรแบบนี้เนาะ ผมคิดอยู่ว่าเราเล่นเป็น play อะไรได้บ้าง แต่เราทิ้งโมโจเวิลด์อยู่แล้วไหม เขาเล่นตรงกลางเต็มเลยฮะ เป็นมิสเตอร์แฟนตาสติกครับผม กับลิซ่าฮะ ถ้าแบบนี้แล้วก็ ชนะมาได้ครับ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผม เปิด roll แรก มิตินู มาเราผ่านก่อนแล้วไม่มีดอกหนึ่ง แต่มิตินูเนี่ยเราจะเล่นดีไหม เส้นเวลาศักดิ์สิทธิ์อีกต่างหาก เล่นเป็น Multiple Man แล้วกันครับ ถ้าเราไม่เล่นมิตินูเราจะเสียเปรียบเขาไหมอ่ะ อันนี้คือที่สงสัยเลย อ่ะ เรา Multiple Man ก่อนแล้วกันนะ เขายังผ่านอยู่นะ เป็น deck ช้าเหรอ deck ramp หรือยังไงแคมป์รีไฮครับ ให้พิธีอดมาไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เราเป็น Human Torch กับคาเนตเนาะ แรงอยู่ฮะ ถ้าเธอหน้าเป็นชูริก็จะดี แต่ถ้าชูริไม่มาคงต้องเล่นเป็น Phoenix Force ไปเลยครับ ไม่งั้นเราจะช้าไปนะ turn หกมีอานิมโซล่าเป็น play ปิดได้ครับผม ถ้าเราชุบ Phoenix Force มาแล้วก็ไม่ต้องกลัว แล้วนะ เล่นมิจินูได้ฮะ เขาเป็นไวเปอร์คู่ฮูด มันได้ส่งของอีกแล้วเหรอ แต่ได้มาเป็นชูรีครับ ยังไงดีเนี่ย เราควรจะชูรีก่อนหรือ Phoenix Force ก่อน ถ้าเอาโลภโลภแรงๆก็ชูรีก่อนแล้วตามด้วยฟีนิกซ์เนาะ อ่ะ ผมไปโลภไงผมชูรีก่อนเลย โอ้เล่นกลางมาสามใบเลยครับ อืม เป็นเดมอนนะฮะ จินนะแรม แล้วก็สตรองกาย น่าจะได้มาจากแคมป์รีไฮหรือเปล่า ได้ฮะ เดี๋ยวเรา Phoenix Force ไปนะ เราแรมไว้ได้ ไม่น่าเกลียด ทางขวาเดี๋ยวเราเล่น อานิมได้ฮะ ไม่ว่าจะเป็น Human Torch หรือ Multiple Man เขาปิดตรงกลางไปแล้วฮะ ไม่เป็นไรฮะ แบบนี้ ต้องได้ Multiple Man ไหม โอเค นี่เป็น Multiple Man ก็แรงอยู่ครับ เรามีแปด Energy เขาไม่ไหวฮะเขากลัวหรือเปล่า จี จี ครับผม มาอย่างต่อเนื่องครับ เปิดเกมนี้ location แรกเป็นสถานทูตวากันดา ดีมากเลยนะ Multiple Man เราจะตัวใหญ่มาก เพราะว่าเราใส่ Hulkbuster ไปได้ด้วยนั่นเอง แล้วก็สุดยอดไปเลย เกมนี้เราแรงมาก เล่นไปเลย Multiple Man Hulkbuster Doctor Strange Ghost Spider ได้หมดเลยฮะ อ่ะ เราเล่น combo เราเลย สวยๆเลย สิบสองนะเขาเป็น Dazzler ครับ เป็น deck ถมที่ฮะ แต่เขาเจอโยตันไฮม์นะ เขาจะถมที่ลำบากหรือเปล่า เรามีสอง play คือเล่น Doctor Strange Ghost Spider ได้ฮะ อาจจะไม่ต้องถึงมือชูริไหม Ghost Spider ขวา แล้วก็ ยังไงดี Doctor Strange กลาง ถ้าตรงกลางไม่ใช่โยตันไฮม์นี่เราเล่น play นี้อยู่แล้ว เอาเป็น play นี้แหละ ผมมั่นใจว่า แค่นี้ก็แรงแล้วอ่ะ นี่ฮะ ลาก Multiple Man มาสองตัวนี่เขาไม่ไหวแล้วฮะ จี จี ครับผม
ชัยชนะ
มาลุยกันต่อครับผม location แรกเป็นลิมโบนะ มีเจ็ด turn นะ ดีไหม ต้องดูว่าอีกฝ่ายเป็น deck อะไร ว่าใครใช้ turn ที่เจ็ดได้คุ้มกว่ากัน ตรงกลางเป็นมินิอาร์เจไลท์แลบฮะ เราก็เล่นตรงกลางไม่ได้ เล่นทางซ้ายแล้วกัน ทางขวาไม่รู้ เสี่ยงไป ตอนนี้เราอยากรู้ว่าอีกฝ่ายเป็น deck อะไรมากกว่าฮะ เพราะเรากังวลกับลิมโบมาก เป็นเอลซ่าบาสโตนฮะ เป็น deck ซูถมบอร์ดหรือเปล่า หรือเป็น deck เบลกันแน่ เลมูเลีย อืม เราคาเนตไว้ได้นะ แต่หน้าถ้าเป็นชูริก็ดี ถ้าไม่มีก็ต้อง Phoenix Force ครับ อ่ะ ผมเล่นเป็น Phoenix Force เลยเนาะ ทางนี้ก็แรงมากพอละ น่าเป็น Multiple Man มาครับผม แปด power ที่แยกร่างได้ ใส่ Iron Fist ด้วย เอาเป็น deck Move เหมือนกันหรือเปล่า นั่นแน่ เป็น Move ที่เล่นเป็นฟอร์ดเอลซ่านะ เล่นยังไงดี อาจจะเป็น Multiple ซ้าย แล้ว Nimrod ขวาก็ได้นะ แล้ว turn หน้าเราเล่นอานิมโซล่าไปก่อน ไม่แย่นะ อันนี้ก็แรงอยู่ฮะ เป็นบีซับเบลสการ์ขึ้นมือ พื้นที่เขาจะมีให้เล่นมากขึ้นนะ เป็นชาเวสอยู่แล้วครับนันที่หก เราย้ายเป็น Multiple Man กลางได้ เอาจริง Nimrod ใส่ Multiple Man ก็คุ้มกว่าปะ เอ้ยไม่ใช่ Nimrod อ่ะนิมโซล่า นิมเหมือนกันทั้งคู่ไง อืม ยังไง Nimrod ก็แค่หกอะ Multiple Man เราแปดอะเอาคุ้มกว่าอยู่แล้ว เอนี้แรงกว่าเนาะ เทปิดเราอาจจะเป็นเวนอม กิน Nimrod ไปด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ ทางซ้ายเราแรงมาก ถ้าเพปิดเราเป็นเวนอมก็แรงมากไปอีก เขาเป็นคลอครับ โอ้โห นี่คือยังไงเนี่ย เขาให้เรา Move ด้วยเหรอ แบบเนี้ยเราโอ้โห เราแน่นๆเลยนะ เวนอมเพปิด อะไรเดีย ซ้ายขาดที่หนึ่งใช่ไหม ทางขวาขาดที่หนึ่งเนี่ยเขาคล็อกมาไม่ไหวหรอก จี จี ครับ
ชัยชนะ